บ่าย 2วันนี้นี่นะคะคุณอนุทินเนี่ยก็เรียกแกนนำที่รับผิดชอบหาเสียงจังหวัดต่างๆมาประเมินกระแสความนิยม นะคะก็มีคุณวราวุฒิคุณพิพัฒน์คุณนิพนธ์บุญญามณีคุณชัยชนกพอที่ประชุมก็ประเมินว่าแต่ละพื้นที่เป็นอย่างไรซึ่งก็คือจะต้องทำทุกพรรคนั่นแหละพอผ่านไปได้สักอาทิตย์หนึ่งก็จะมาประเมินนะคะทีนี้ถามว่าที่ประชุมพรรคนำโพลมาดูกันไหมคุณชัยชนกเป็นคนออกมาแถลงค่ะบอกว่าก็ประเมินจากการลงพื้นที่ว่ามีเสียงสะท้อนอย่างไรเพราะที่ผ่านมาภูมิใจไทยไม่เคยมีกระแสเลยจะว่าไปกระแสเราติดลบนะแต่รอบนี้กระแสบวกมันเป็นนิมิตหมายที่ดีของพรรคเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงถามต่อไปว่าไอ้กระแสที่ลบเนี่ยแล้วมันกลับมาดีอ่ะประเมินบัญชีรายชื่อเป็นอย่างไรนะคะคุณชัยชนกบอกว่าก่อนหน้านี้บัญชีรายชื่อเนี่ยนะคะครั้งที่ผ่านมาได้3คน
อืม
66ได้3คน คราวนี้หวังว่าจะได้ประมาณ20สุดท้ายขึ้นอยู่กับประชาชนรอบนี้เราไม่หาเสียงโดยวาทกรรมเราหาเสียงด้วยนโยบายด้วยผลงาน ภายหลังคุณอนุทินก็ออกมาตอบว่ามารับฟังสถานการณ์แต่ละพื้นที่ว่าตอนนี้เป็นยังไงเพราะว่าเพิ่งเปิดปีใหม่แต่ละพื้นที่ก็สะท้อนว่าผู้สมัครเนี่ยขยันมากช่วงปีใหม่พบประชาชนมากถามว่าผลโพลพรรคภูมิใจไทยเป็นอย่างไรคุณอนุทินบอกว่าผลโพลพรรคภูมิใจไทยเนี่ยหมายความว่าเชื่อมั่นในตัวเองว่าเมื่อเราทำงานหนักประชาชนจะให้โอกาสเราเราไม่อยากทำโพลในการสำรวจแต่ด้วยประสบการณ์คุยกับคนนั้นคนนู้นคนนี้ก็พอประเมินได้ว่าใครได้ใครไม่ได้ใครเกือบได้ใครเกือบตกเลือกตั้งที่ผ่านมาก็เดาไม่ค่อยผิดเลือกตั้งคราวนี้ก็เดาคิดว่าไม่ผิดเหมือนกันถามว่าเดากันว่า100 ถึง 150ไหมคุณอนุทินบอกว่าลอตเตอรี่เนี่ยมันต้องซื้อหวยก่อนถึงจะออกผลมา ถามว่าเท่าที่ลงพื้นที่เนี่ยเสียงตอบรับเป็นอย่างไรคุณอนุทินใช้คำว่าพบว่าประชาชนให้ความเมตตา คุ้นหน้าคุ้นตาเรามากขึ้น เดินไปประชาชนให้กำลังใจยังไม่ทันพูดเลยว่า37ประชาชนก็บอกว่าเชียร์นะเรื่องกัมพูชาสู้ๆนะทำเพื่อชาตินะกลายเป็นว่าเราต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ถามว่ามีปัจจัยอะไรน่ากังวลไหมคุณนี่บอกว่ากังวลทุกอย่างแหละกังวลไปเรื่อยแหละ ถามว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ไม่เหมือนทุกครั้งไหมเพราะมันมีความไม่สงบบอกว่าต้องแยกกันนะความสงบของปัญหาชายแดนและรัฐบาลคือต้องแยกกันนะอย่าเอามาพันกันถามว่ารูปแบบการหาเสียงภูมิใจไทยมีการจัดเวทีใหม่หรือไม่คุณที่บอกว่าให้เป็นไปตามออร์แกนิกอย่าไปจัดตั้งอะไรให้เป็นไปตามธรรมชาติไม่มีพิธีรีตรองเวลาไปไหนเนี่ยถ่ายภาพเป็นชั่วโมงก็ได้ไม่ต้องพูดให้เลือกภูมิใจไทยก็ได้ส่วนใหญ่ถ่ายภาพเสร็จประชาชนก็ให้กำลังใจช่วยหาเสียงในกทมถ้ามีโอกาสก็จะไปซึ่งหาเสียงในกทมเนี่ยจะมีคุณสุภจีคุณเอกนิติคุณศรีหศักดิ์ไปช่วยในกทมด้วยนะคะ เขาบอกว่ากระแสการโจมตีระหว่างการหาเสียงเราจะรับมืออย่างไรก็บอกว่าเลือกที่จะหมอบเวลาสู้อะไรกับใครเนี่ยต่อให้ชนะเราก็เจ็บเราเลือกไม่เจ็บไม่สู้ในสิ่งที่ไม่ควรสู้เป็นอย่างนี้แต่ไหนแต่ไรแล้วถามถึงความชัดเจนของคำรณวิทย์ล่ะ ที่จะหนุนอะไรระหว่างภูมิใจไทยกับกล้าธรรมบอกพี่แจ๊ดกับเราเหมือนพี่น้องกัน ก็ให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์เรื่องพรรคกล้าธรรมที่ออกมาบอกว่าคำรณวิทย์เป็นหนุนกล้าธรรมล่ะบอกว่าคำรณวิทย์เป็นนายกอบจยังรักกันดีไม่ใช่ผู้สมัครของเรา ถามถึงเรื่องพลเอกประวิตรลาออกจากการเป็นพรรคหัวหน้าพรรคล่ะ เขาบอกว่าไม่ทราบเลยทำงานทั้งวันแต่ก็นับถือว่าท่านเป็นผู้ใหญ่เวลานี้ไม่ต้องการพูดถึงพรรคอื่นพูดแต่พรรคตัวเองเดี๋ยวเสร็จแล้วค่อยไปหาท่าน นะคะ